สำหรับเรื่องในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นการกระทำของอาสล็อตขนเหลืองที่สร้างความเสียหายให้กับบุคคลที่สามนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคือโหมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยทุกคนคือทุกคนครับก่อนหน้าเนี่ยก่อนที่ผมจะมาทำคลิปเนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังเลยใช่ไหมว่าจุดเริ่มต้นของผมมันคืออะไรแล้วก็สล็อตขนเหลืองตนนั้นน่ะที่ทำให้ผมแบบว่ามาเป็นผมในวันเนี้ยและเขาเนี่ยเคยมาทำคลิปว่าเขาเนี่ยจะถูกจับสึกและเขาเนี่ยก็ได้สึกไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดตอนนี้เขาก็กลับมาบวชอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เขาสร้างเอาไว้ทำให้มันเกิดความเสียหายแก่บุคคลที่สามมุสลิมมาสอนให้เยาวชนไทยพุทธขอพรอัลเลาะห์แล้วถ้าคนไทยพุทธไปสอนให้สาวกอัลเลาะห์สวดมนต์บูชาพระเหมือนชาวพุทธมันจะยอมไหมพาหุวัฒนธรรมไม่มีในหมู่มุสลิมสพทข่มขืนสังคมไทยพุทธมากนะคะทำไมใช้คำว่านะคะวะหรือว่าเป็นข้อความแบบว่าก๊อปแล้วก็เอามาวางอ่ะอันนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันเรามาสนใจตรงที่ว่ามันเกิดความเสียหายยังไงดีกว่าสำหรับความเสียหายที่ผมเนี่ยได้พูดถึงก็คือไอ้รูปที่มันถูกเอาไปลงเนี่ยแท้จริงแล้วความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับจากการที่มีผู้ไม่หวังดีนำภาพกิจกรรมของทางโรงเรียนไปเผยแพร่ส่งต่อโดยบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียนั้นทางโรงเรียนขอแจ้งให้ทราบว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพนักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธงโดยหลังจากกิจกรรมเคารพธงชาตินักเรียนจะมีการทำกิจกรรมทางศาสนาพุทธและกิจกรรมทางศาสนาอิสลามตามที่คุณครูและนักเรียนเคารพนับถือตามลำดับซึ่งอยู่บนพื้นฐานความแตกต่างแต่ไม่แตกแยกเคารพซึ่งกันและกันมีความสามัคคีปองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติซึ่งทางโรงเรียนได้นำภาพและข้อมูลบางส่วนลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วขอความกรุณาอย่าแชร์หรือส่งต่อข้อมูลที่บิดเบือนจากความเป็นจริงซึ่งก่อให้เกิดความเข้าใจผิดสร้างความเสื่อมเสียให้กับโรงเรียนนี่คือข้อมูลและก็ข้อความที่ทางโรงเรียนเนี่ยเขาได้แบบว่าทำการมาบอกซึ่งในตอนเนี้ยเขาคือผู้เสียหายและเขาเนี่ยได้ไปลงบันทึกประจำวันซึ่งแน่นอนว่าการลงบันทึกประจำวันของเราก็รู้ๆอยู่ว่ามัน ไอ้โพสต์นั้นอ่ะมันมีการแชร์ออกไปแต่โพสต์ที่ทางโรงเรียนเนี่ยเขาออกมาอธิบายเนี่ยไม่ค่อยมีการแชร์เลยครับในสิ่งที่ทางโรงเรียนเขาชี้แจงอ่ะมันเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีคนสนใจเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าใครเขารับข่าวสารที่สล็อตขนเหลืองตนนั้นเนี่ยได้ทำการบิดเบือนไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับถือซะว่าผมเอาสิ่งที่อาจจะไม่มีใครสนใจเพราะว่ามันเป็นโพสต์ของโรงเรียนเอาออกมาตีแผ่ให้ทุกคนรู้แล้วกันนะเพราะว่าจากข้อความที่ผมอ่านให้ดูอ่ะตอนต้นอ่ะนะที่เขาลงท้ายนะคะนะคะอะไรของเขาเนี่ยแน่นอนว่ามันน่าจะเป็นข้อความในรูปแบบของการก๊อปปี้ซึ่งมันน่าจะมีการส่งต่อไปยังกลุ่มผู้ที่มีอคติเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่โรงเรียนโพสต์แค่นั้นแน่นอนว่ามันคงไปไม่ถึงแน่นอนผมก็เลยเอาโพสต์เนี่ยมาทำเป็นคลิปแล้วสิ่งที่ผมแบบคาใจอ่ะก็คือทำไมคนคนนี้เขากลับมาบวชเป็นพระได้อีกวะเฮ้ยอันนี้ต้องต้องขอต้องขอพูดอย่างนี้เลยนะครับทุกคนว่าทำไมคนนี้เขาถึงกลับมาบวชเป็นพระได้อีกวะแล้วในตอนนี้เนี่ยเขากลับมาบวชอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่เขาก็ยังทำสิ่งเดิมๆอยู่และที่สำคัญตอนนี้คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเกิดความเสียหายแก่บุคคลที่สามแล้วด้วย ทำไมเขาถึงยังกลับมาบวชได้อีกวะ เอาเป็นว่าเรื่องในมุ้งผมขอแค่สงสัยแล้วกันนะอะแต่ก็อย่างที่ผมให้ดูไปครับผมการที่เรานั้นน่ะแชร์ข้อมูลบิดเบือนข้อมูล สิ่งใดที่มันเป็นการสร้างความเสื่อมเสียไปแล้ว มีการแชร์ไปแล้วมีการบอกกล่าวมีการพูดออกไปแล้ว แค่ลบออกไปเนี่ยมันไม่จบนะ ฝากถึงคุณนะครับ คุณสล็อตขนเหลืองตนนั้นนะ ถ้าคุณมีจิตสำนึกมากพอในความเป็นมนุษย์เนี่ย ควรที่จะไปขอโทษโรงเรียน หรือไม่ก็ทำคลิปออกมา แล้วก็บอกแล้วก็พูดว่าขอโทษที่ทำแบบนั้น เพราะสิ่งที่คุณทำมันทำให้เกิดความเสื่อมเสียของบุคคลที่สามคุณจะด่าอิสลามจะว่ามุสลิมอะไรเอาเต็มที่เลย ถ้าผมยังอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมตอบกลับคุณได้เสมอแหละ แต่การที่คุณทำแบบนี้แล้วมันส่งผลทำให้บุคคลที่สามเนี่ยเขาเสื่อมเสียเนี่ย ผมว่าคุณควรที่พิจารณาตัวเองได้แล้วนะ ว่าควรที่จะอยู่ในผ้าเหลืองต่อไปไหม ถ้าการที่คุณมาบวชคุณไม่ได้มาบวชเพื่อศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า สึกออกไปทำงานหาเงินกินข้าวเองดีกว่าครับ